มา ต่อมา เราเด่นเก้าหกศูนย์นะคะ ที่แล้วที่ผ่านมานะคะ งวดเน้นของเราเก้าสอง เหลือชุดเดียวนะคะมันตรงกันนะคะฟันไปเลยนะคะ ของงวดนี้นะคะ ของงวดนี้นะคะ ของเราจะเหลือ หนึ่งสอง หนึ่งสามสองหนึ่งสามศูนย์สามหนึ่งสี่ศูนย์นะคะ ก็จะชนกัน นะคะเพื่อนๆก็จะชนกันที่ชุดนี้นะคะ จะชนกันที่ สามศูนย์สี่ศูนย์ เราจะตัดอันนี้ออกนะคะ สามศูนย์สี่ศูนย์ นะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสองสองหนึ่ง จะเหลือแค่นี้นะคะ